สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ท่านผู้อยากรู้ ท่านผู้คาดการณ์ ท่านผู้คิด ท่านผู้เผือก วันนี้ด้วยวาระดิถีขึ้นตรุษจีนของปีเถาะ เราจะมาดูกันว่า รถจีนที่จะมาในปี สองห้าหกหก หรือ สองพันยี่สิบสาม จากการที่ดาวมฤตยูย้ายออกไปเข้าดวงเมือง
ไม่มันฟังดูไม่ค่อยดีนะมันจะอยู่
เอาเหรอ ดวงเมืองย้ายเข้าดวงเถาะ อะไรประมาณนี้
อ่ะ
ว่ารถจีนที่จะมาที่จะเข้ามาขายในบ้านเรามีอะไรบ้าง แต่นี่เป็นการคาดเดาตามลัคนาราศีและดาวเสาร์ที่ย้ายหมุนกลับรอบโลกไปเจ็ดพันรอบ
กับ
จะมีใน แปดสิบสี่ ปีเท่านั้นมาครั้งเดียวมาทำไมไม่รู้
พอพอพอไม่จะพุ่งชนโลกแล้ว
โอเคล้อเล่นก็อย่างที่บอกว่าอันนี้เป็นแค่การคาดเดาของพวกเราเฉยๆ ซึ่งมันมีแนวโน้มซึ่งว่ามันจะมาไหม
ใช่ใช่ครับ ใช่
อ่า ตัวแรก
คันแรกเลยเนี่ยก็คือ Neta U นะครับ Neta U เนี่ยอันนี้เราคาดเดานะเพราะว่าตอนนี้ Neta ประเทศไทยเนี่ยเขามีอยู่ line up เดียวก็คือ Neta V เพราะนั้นเนี่ยการทำตลาดเนี่ยเราคิดว่าน่าจะต้องมีการเสริมทัพแน่นอนเพราะนั้น Neta U น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีในการเอามาทำตลาดซึ่งในในตลาดโลกนะครับตอนนี้ Neta U เนี่ยเขาจะมีสองรุ่นด้วยกันก็คือมีตัวที่เป็นหนึ่งร้อยหกสิบสามม้ากับตัวสองร้อยม้านะครับเราก็จะมีแบ่งซอยออกไปเป็นตัวเรื่องของ อัตราการวิ่งทำระยะทางนะครับก็จะมีตั้งแต่สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยสิบกิโลเมตรนะครับ
เพราะถ้าสมมติว่าเป็นตัว หนึ่งร้อยหกสิบม้าเนี่ย คือศูนย์ถึงร้อยก็อยู่ประมาณสัก เก้า วิ เก้าจุดห้า วิ ถ้าสมมติว่าเป็นตัวที่แบบ
ใช่
สองร้อย ม้า ก็อยู่ เจ็ด วิ ก็เป็นปกติที่จะต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่าจริงๆแล้ว
ใช่ครับ
Neta U เนี่ยมา support ใน segment ของ เอส ยู วี มากกว่า เพราะตอนนี้อย่างที่บอกว่าคู่แข่งต่างๆที่เป็นรถจีนเนี่ยเขามีกันหมดแล้ว Neta ยังไม่มา
ใช่
เพราะฉะนั้นเราถึงเดาว่า
ใช่
ดาวเสาร์จะย้ายเพื่อให้ Neta U เข้ามา
ใช่
ฟันทิ้งไปเลย ส่วนลัคนาราศีของความแรง ไม่ว่าจะเป็นดาวพุธที่ย้ายเข้าเรือมฤตยูปูดปาร์ตเนี่ย มันจะต้องไปตกที่ Neta S Neta S คือซุปเปอร์คาร์ไฟฟ้าย่อมๆ
ใช่
ซึ่งแรงแรง
แรงครับ
แรงมากเป็นรถสปอร์ต
แรงครับ
ซึ่งแบบว่าเปิดขายในจีนปั๊บ โอ้โห ยอดท่วม
สี่ร้อยม้านะคุณ
สี่ร้อยม้า
รถไฟฟ้าสี่ร้อยม้าสี่ร้อยกว่าด้วยสี่ร้อยหกสิบม้าครับ
ถามว่าทำไมเราถึง เดาส่งว่ามันจะมา
ใช่
นอกจากที่เราดูลัคนาราศีแล้ว เพราะ เขาอะเอาเข้ามาแล้วหนึ่งคัน แล้วก็มีการเปิดรีวิวไปแล้วด้วย ถ้าไม่ขายจะทำทำไม
ใช่
นะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะไม่ได้จำนวน mass เหมือน Neta U เหมือน
ไม่ขายไม่ขายซุปเปอร์คาร์ไม่ขายเยอะ
Neta V ใช่เป็นความ unique นิดนึงอ่ะ
เนี่ยเพราะฉะนั้นอันเนี้ยฟันทิ้งว่าน่าจะมา
น่าจะมาน่าจะมา
ทีนี้มันเป็นเรื่องของการ ย้ายของพื้นดินน้ำมหาสมุทรมันจนถึง ดาวจันทร์เนี่ยย้ายลงน้ำเพราะฉะนั้นรุ่นนี้มารุ่นนี้มา BYD Dolphin
ใช่ทำไมถึงคิดว่าจะมา
อ่า เอ้าเพราะว่ายายพระจันทร์ดาวจันทร์ย้ายลงน้ำปุ๊บปลาโลมาโผล่ปั้มนี่
อ่ามังกรกินปลาโลมาเลิกจบ
อ่าไม่ใช่
ไม่ใช่
แล้วถึงว่าโอเคต่อไปมันก็คือจะเป็นรถ EV ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันซึ่งเรียกว่า
ใช่
BYD Dolphin ซึ่งมันคือ เหมือนรุ่นสตาร์ทอัพแหละ
ใช่เหมือน entry level เพราะว่า
เพราะ อ่าเหมือนแบบ เฮ้ยออกมาแล้วแบบ Atto สามเฮ้ยตูมว่ะขายดีว่ะแต่ตอนนี้อยากได้
ใช่
mass product กว่าเดิมอ่ะ มันจะต้องเป็นรถที่ราคาถูกลงจับต้องง่ายขึ้น
ใช่
วิ่งกันเกลื่อนๆ
ใช่
วิ่งกันเยอะๆ
เพราะว่าตอนเนี้ย BYD เนี่ยเขามี product อยู่ line up เดียวคือ Atto ทรี เพราะนั้นเนี่ย เขาน่าจะต้องมีความต้องการในการเพิ่มช่องทางให้ให้ผู้บริโภคคนไทยเนี่ยสามารถเข้าถึงตัวรถ EV ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้ง่ายขึ้นเพราะว่าอย่าลืมว่าตัว Atto เนี่ยราคาเท่าไหร่พี่
ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งล้านสองวันนั้นเนี่ยการมาของ Dolphin เนี่ยต้องทำราคาให้มันถูกลงกว่า Atto ทรี เพื่อให้อย่างที่บอกครับให้เข้าถึงง่ายขึ้นซึ่งตัวเนี้ยก็ไม่เบานะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบม้าเลยนะ
เอาจริงเอาจริงสิ่งที่งงคืออะไรป่ะ หนึ่งมันน่าจะมาแบบ จากการคาดเดาของดวงดาวเนี่ยแล้วต้องบอกว่าเฮ้ยมันควรจะไปเป็นรถราคาแบบ ห้าแสนจนถึงแบบไม่เกินเจ็ดแสนอะไรอย่างเงี้ย แต่สิ่งที่ดูสเปคอะงงมากอะ คือความเร็วปลายวิ่งได้ร้อยหกสิบวิ่งไกลได้สี่ร้อยห้าโลประมาณนี้จากสเปคนะแล้วก็แบบศูนย์ถึงร้อย เจ็ดจุดเก้าวิอ่ะ จริงปลาโลมาเหรอ นี่ฉลามยังว่ายไม่ทันเลยเนี่ย
ใช่ ใช่ร้อยเจ็ดสิบม้านะครับคุณ
โอเค ก็เลยเดาว่าเขาต้องออกมาสู้คู่แข่งแหละเพราะฉะนั้นเราฟันทิ้ง มา สุดท้ายแล้ว อันดับที่ห้า หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่
สี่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 
อ้าว เอาสิ
สี่สี่สี่
เอาสิเหรอ
สี่อยู่สี่
โอเคโอเคเอาสิก็สิ
สี่
สี่เนี่ยเราจะพูดถึง
สี่
ภาวะของลัคนาราศีที่ย้ายเข้าในเรือนเกษตร
ครับ
เกษตรทิบดีเนี่ยเขาจะบอกว่ามีต้นไม้ มีความมั่งคั่ง
มีสัตว์ป่า
มีแมว
มีแมว
เพราะฉะนั้น <laughs> มันจะต้องเป็นออร่าแกนแคทซึ่งออร่าแกนแคทหน้าตาจะเหมือน พอร์ต แบบ fastback fastback คืออะไร
ฟาสแบ็กก็คือรถที่เป็นท้ายลาด ท้ายลาด
fastback คือการเร็วไปข้างหลัง
โอ้
อ่ะ
ก็เอา fastback คือท้ายลาดท้ายลาดอ่าตัวก็ใหญ่ขึ้นยาวขึ้น
รุ่นนี้บอกได้เลยว่ามีสอง stage stage แรกคือ
ใช่ คือมอเตอร์ที่ยังไม่แต่งงาน
มอเตอร์แบบซิงเกิลซึ่งเป็นมอเตอร์เดียว
ใช่ ใช่ กับมอเตอร์ที่แต่งงานแล้ว
แบบ dual คบชู้มีสอง
ใช่ครับมอเตอร์แต่งยังไม่แต่งงานมีสองร้อยม้า
อ่า
มอเตอร์แต่งงานแล้วมีสี่ร้อยม้า
แล้วถ้าสมมติไปเป็นคู่วิ่งใน range ห้าร้อยห้าสิบกม
ใช่
เอาแค่นี้เพราะไม่รู้ว่าจะขายเท่าไหร่
ตัวท็อปสุดเป็นวิ่งหนีเมียเร็วมาก
วิ่งหนีเมียได้ความเร็วสูงสุดเท่าไหร่
ศูนย์ถึงร้อยใน สี่จุดสาม วิ
ศูนย์ถึงร้อยในสี่สิบสามวิ แต่พอดีเมียพี่
เร็วกว่า
ขับเทสลา
อ่า
มันก็เลยแซงได้และก็
จอดจอด
ไม่เดี๋ยวนี้เมียฉลาดกว่า เมียใช้ไปยืนรอที่บ้านเมียน้อย
สบาย
เพราะฉะนั้นไม่ต้องขับรถเร็วเมียบอกว่าปลอดภัยกับลูกด้วย เพราะฉะนั้นผ่านอันดับห้าเหอะ สุดท้ายสุดท้ายเป็นเรื่องของ
การขยับขยายซึ่งแบบมั่นคง มั่นคงของเสาหลักของดวงเมือง ซึ่งตั้งตระหง่านที่
ตั้งตระหง่าน
โอ้ยพอเหอะเข้า
ไม่ ยังไม่จบให้มันตั้งตระหง่านตรงไม่ขยับหยุดนิ่งเนี่ยคือมันเป็นชื่อรุ่นว่าแทง
ใช่
จบไหม
ใช่
เข้าเลยไหม
แทงครับเออเข้าเข้าเหอะเข้าเหอะ
เออดี แทง
แทงห้าร้อย
แทงทำไมต้องห้าร้อย
อ่าเออนั่นเลยทำไมต้องห้าร้อยมันคือรุ่นเขา
อ่ะ
อ่าในตลาดโลกมีแท้งสามร้อยด้วยแต่ว่าเราเอามาเขาเอามาให้เราเห็นแล้ว ในงานใหญ่ ทั้งหัวปีท้ายปีที่ผ่านมาก็เป็นแท้งห้าร้อยซึ่ง เป็นรถ เอส ยู วี คันมโหระทึกมาก
เอางี้มันคือแบบรถแบบสไตล์พาโดแหละถึงจะบอกว่า
วัยรุ่นดูไบอ่ะ
มันเป็น เอช อี วี ใช่ป่ะไม่ได้เป็นอี
ครับ
วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
ใช่เป็น เอช อี วี ครับ
อ่า มันเป็น เอส ยู วี เจ็ดที่นั่ง
ใช่
ซึ่งแบบแรงๆอ่ะ
ใช่
สามจุดหก เอ้ย สามจุดศูนย์ วี หก
ซึ่งอ่านั่นสเปค
สองจุดศูนย์ เทอร์โบ
สเปคตลาดโลกมีสามจุดศูนย์
อะไรเงี้ย
วี หก พวกมอเตอร์ไฟฟ้าแต่ข่าวคราวนี่เขาว่าจะเอามาทำตลาดในบ้านเราอ่ะเป็นเครื่อง สองพัน เทอร์โบ บวกมอเตอร์ไฟฟ้าอ่า สองร้อยกว่าม้า
อืมก็ประมาณสองร้อยสี่สิบห้าม้าใช่ป่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าคันมันใหญ่มากเนาะ
ใช่
แล้วถ้าสมมติว่ามันเป็นเครื่องแบบสองร้อยกว่าม้าไม่รู้มันจะพอเปล่าเพราะว่ามันมันไม่ใช่เครื่องดีเซลด้วยแหละ
ใช่มันเครื่องเบนซินเทอร์โบบวกรถไฟฟ้าแต่ก็น่าจะน่าจะแรงเอาเรื่องอยู่นะ
แต่เอาเถอะมาขายเหอะอยากมีทางเลือก
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกแล้วพูดไปแล้วห้ารุ่น ที่แบบ เราคาดนะเราคาดว่า
สันนิษฐาน
มันจะมาตามเรือนลาภะที่ขยับไปพอเถอะถ้าผมนึกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว ลาภะคืออะไร
ลาภะคือแพ้
แพ้เอา
ถ้าสมมติว่าโอเคเอาเป็นว่าตรุษจีนปีนี้ เราก็มาดูว่ารถจีนอ่ะจะมีอะไรมาขายในปี สองพันยี่สิบสาม นี้บ้างแต่ยังไงเราก็บอกว่าคนดูซินเจียยู่อี่ซิงนี้งวดใช้อ่างเปาตัวตัวไกด์ร่ำรวยกันทุกคนสาธุ
ใช่